สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็กลับมาพบกันเช่นเคยกับ Celeb Coffee ไนน์ แต่จะบอกว่าวันนี้เราไม่ได้มาทำอาหาร แต่เราจะมาเป็นสะพานบุญนั่นเองสำหรับโครงการที่มีชื่อว่ามื้อนี้คนไทยช่วยให้อิ่มนะครับ ก็เราจะไปร่วมบริจาคเครื่องดื่มและอาหารจำนวนมากเกือบตอนนี้เกือบจะ สองพัน กว่าชุดแล้วนะสำหรับคนไหนที่ต้องการที่อยากจะได้พวกอาหารขนมเครื่องดื่มต่างๆ ก็สามารถมารับกันได้นะครับ ที่วันที่เราจัดงานก็คือวันที่ สิบ พฤษภาคมนี้นะครับ ที่สถานที่คือใต้เลียบทางด่วนนะครับ ตรงลาดพร้าว แปดสิบสี่ ก่อนจะเข้าไปฝั่งลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด นั่นเอง เริ่มเวลา สิบเอ็ด โมงเช้าจนถึงบ่ายโมง แล้วไปเจอกันกับโครงการที่มีชื่อว่า มื้อนี้คนไทยช่วยให้อิ่ม